ครับ เริ่มแรกเราต้องเชิญเจ้านำโชคเข้าบ้านก่อน 迎接福星登门来，家庭和气发大财，一年四季平安顺，财喜登门利路开。迎接福星，正帖。เชิญเทพเจ้าเข้าบ้าน 请财神爷公福星正帖。 ครับ 福星正帖 开门，开东门迎接福星。 นี่是东门桌，咱潮州叫做七月半就对嘛，东门桌拜地主爷公，又拜佛祖公，佛祖公保佑，一年四季平安，诸事合成哦。这个正香就对，这个五点嘛，我正香。正香从古正神斋哦，这个物件啊，家庭和气发大财，一年四季平安顺，财喜登门利路开。金银从地起，福禄自天来。这个插落去，这个意思，这个插香落去。佛祖就是这样，这个无正香了，用这点香，这个点香，正香就对，这是拜个意思，个纪念。佛祖公保佑，一年四季平安，诸事合成，三对左对，荣华大宝贵。那你使拜佛祖，拜地主爷公了，拜好了。这当老爷已经拜了，这是拜我大人，这是大伯、大哀、大哀，那頭啊，番仔呢，來有換就做那，我當這西拜，老爺拜好，就順續來拜，啊，阿伯阿哀，阿大哀，你當到西天拜佛，求生求福，保佑闔家平安，大細平安，諸事合祥，啊，到西天哦，求生求福，求貴人，出門外就貴人，有貴人相扶來幫，保佑闔家平安，大細平安。啊，這西茶，西茶。這我大人个相，啊，再來西茶，西茶好有酒，啊，是我爸个好朋友。啊，這西茶。伯食茶，哀食茶，哀食茶，食茶好，就是食酒，食酒就是我爸个好朋友。哦，龜鱉袂叫，我爸上下就是龜鱉，這個食酒，食酒食飯，了這食龜鱉，啊，好。了，長山位西拜好啦，了出了門拜，啊，這個拜，啊，到西天啊求福，長山西拜了，啊，長山是一樣上樂一樣，闔家平安，大細平安，諸事合祥。今年過過，啊，番仔好去換這來，這就啊，新婦買一個，大新婦買一個，那過過，今年過過，那阿伯阿哀，你當保佑，保佑闔家平安，大細平安，出入平安，諸事合祥，啊，保佑人人平安，長山也是平安，這樣。啊，食飽飽，食飽西天拜佛，求生求福，求阿娘四財四福，今年過過。啊，番仔𪜶問，問甲問來無曉咩啊？
有鸡，有酒，有饭，了我抾个龟鱉来，龟鱉毋记捡来。恁家菜菜食，啊，咱食饱饱，食饱，西天拜佛，啊，求生求福求安康，赐财赐福赐贵人，赐一年四季平安。这叫做龟龟啦，龟龟使毋落，来只长囝，啊，使袂落，啊，龟龟，你来看菜菜食，食饱饱，唐山去西拜了，叫到暹罗，了问唐山暝加1点钟，西拜啊啦，就是这样，西拜问拜都是这样，这是拜个纪念意思。啊，头早龟鱉毋得捡来，叫他先捡来。 <laughs> 龟鱉是我爸我伯上下的，我唐山来就是去食龟鱉，我西服啊就是食龟鱉。咱潮州人叫做七月半，拜七月半，但是伊字就写做做东元节啊，东元一年四季八节就对，有四个气，春夏秋冬，了当时有八个节，就当对六了，春个两个节，了就爱新年了，春个两个节就是8月半，佮冬节，了就过年，了就了，啊，这一年一年非常美的啊，一年一年就过去。ครับ นี่เป็นการแนะนำให้คนรุ่นหลังรู้จักพิธีการไหว้ การไหว้ขอพร ก็เหมือนคนไทยแหละครับ ที่ไปทำบุญ ก็แบบเดียวกัน นี่ก็เพื่อบอกให้ลูกหลานคนรุ่นหลังต่อไป ว่าเป็นประเพณีของชาวจีนนะ ชาวจีน ผมเป็นคนชาวจีนแต้จิ๋ว ก็ไหว้แบบแต้จิ๋วแหละครับ แต่ถ้าที่อื่นผมไม่รู้ว่าวิธีการไหว้ไหว้แบบไหน ผมเองไม่รู้ นี่เป็นการแนะนำให้คนรุ่นต่อไป แต่เราเป็นผู้ใหญ่ เราทำเพื่อให้เด็กทำตาม ว่ากันอย่างนั้นเถอะ นี่พูดทั้งจีนทั้งไทยเลย ประเพณีจีนคือเริ่มแรกก็ไหว้เจ้าก่อน ไหว้เชิญ เรียกว่าดาวนำโชคเข้าบ้าน เสร็จแล้วก็ไหว้เจ้า ไหว้เจ้าก่อน แล้วก็ไหว้ บรรพชน ว่ากันอย่างนั้นเถอะ เมื่อไหว้บรรพชนเสร็จก็ห้ามเกิน 11 โมง 11 โมงก็ตามของท้องถิ่นแหละครับ คุณอยู่ที่ไหนก็ตามเวลาของท้องถิ่นที่นั่น เพราะว่าหลังจาก 11 โมงแล้วเขาจะไม่นิยมไหว้กัน ถ้าหลัง 11 โมง ถ้า 12 โมง ถือว่าไหว้เจ้า ไหว้ผู้ที่ไม่มี ยังไงอะ เรียกว่าไม่มีญาติมิตร ว่ากันอย่างนั้นเถอะ ภาษาจีนเรียกว่าไหว้หอเฮียตี๋ ถ้าเด็กๆ ก็เรียกว่าไหว้หอเจ๊กแปะ แต่ว่าไหว้เจ้า ต้องไหว้ตอนเช้าครับผม แต่ว่าไหว้ตอนบ่ายก็มี ตอนเย็นก็มี แต่ว่ามันน้อย จีนแท้ๆ ส่วนมากก็ไหว้ตอนเช้านะ ตอนกลางคืนก็นอกจากว่าที่โรงงิ้ว เขาก็ไม่นิยมเอาของไปไหว้ แต่ก็มีบ้าง เดี๋ยวนี้ธรรมเนียมก็เปลี่ยนไปนะครับ